ใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง สู้ทะลวง อวิชชาเลื่อนฐานชีวิต จิตวิญญาณก้าวหน้า ในมรรคาพุทธธรรมตื่นจากงมงาย
กรณ์เลิงนกทานะ สหกรณ์เกษตรอินทรีย์เลิงนกทา นี่ก็เป็น เครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษของเรานะ ก็ ทำข้าวไร้สารพิษข้าววิถีธรรมไร้สารพิษนี่แหละนะ ก็มี องค์ประกอบมีทีมงานที่มาฝึกฝนการปฏิบัติศีล การลดกิเลสการเสียสละเพื่อส่วนรวมนะไปเป็นลำดับลำดับตามฐานของประชาชนนะ ก็มาฝึกฝนกับเราแล้วก็ นะทำกสิกรรมไร้สารพิษกัน เราก็ นะเป็น ผู้ประสานนะเรื่องตลาดข้าววิถีธรรมนะทางแพทย์วิถีธรรมก็เลย อาอาสาที่จะประสานช่วยชาวบ้านนะ ประสานงาน นะ เป็นผู้ที่จะเชื่อมต่อไปให้กับ ประชาชนนะเชื่อมต่อ ข้าววิถีธรรมไร้สารพิษไปให้ประชาชน ในประเทศไทยของเราหรือในต่างประเทศก็ตามนะได้รับ นะข้าวไร้สารพิษนะได้รับประทานข้าวไร้สารพิษกัน นะ ส่วนแล้วก็เชื่อมช่วยนี่แหละได้ช่วยเกษตรกรนี่เกษตรกรก็จะมีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบครอบครัวโดยประมาณนะ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบครอบครัวบวกลบนะโดยประมาณ นะก็นั่นเป็นเครือข่ายที่ทำให้ พี่น้องก็ได้ นะได้ทานข้าวไร้สารพิษกันแล้วก็เริ่มมีผลิตผลไร้สารพิษอื่นๆออกมานะ ออกมา จำหน่ายจ่ายแจกออกไปนะให้กับ พี่น้องประชาชนนะใน ประเทศเราโดยเฉพาะในประเทศนี่แหละเป็นหลักในต่างประเทศก็มีบ้างบางท่านที่มาแล้วก็ได้เอาไปในต่างประเทศก็มีบ้าง แต่ว่าในในประเทศนี่เป็นหลัก นะก็กระจายไปช่วยเหลือผู้ที่ต้องการพืชไร้สารพิษ นะ แล้วก็เราก็ได้ช่วยเหลือเกษตรกรไปด้วยนะ เพราะว่าเกษตรกรเองก็องค์ประกอบในการจะกระจาย พืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษไปถึงพ้องชนนี่ก็ องค์ประกอบก็ยังไม่ถนัดที่จะทำเรื่องนี้ นะเราพอมีองค์ประกอบที่จะทำเรื่องนี้ได้บ้างแล้วก็ ยื่นมือเข้าไปช่วยนะ ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก็เพราะว่า ทาง เกษตรกรเนี่ยก็ ตั้งใจนะที่จะมาเชื่อมโยงกับเครือข่ายของเราขอให้ เครือข่ายของเราได้ช่วยเหลือ แล้วก็ตั้งใจนะที่จะพัฒนาศีลของตัวเอง นะการชำระกิเลสและก็การ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น นะ นั่นก็คือศีลนะที่จะตั้งใจที่จะทำไปเป็นลำดับลำดับอย่างน้อยศีลห้า นะก็ตามฐานของเกษตรกรนั่นแหละนะ ทั้งผู้บริหารทั้งเกษตรกรก็อ้าวได้เรียนรู้ธรรมะ แล้วก็ปฏิบัติกันไปตามฐานของตัวเองไปพัฒนาไป นะ นั่นแหละเราก็เลยเชื่อมโยงช่วยนะเพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อนะเกษตรกรนะที่ทำกสิกรรมไร้สารพิษแล้วก็ทั้งนะผู้บริโภคนะ ที่จะได้รับ การบริโภคพืชไร้สารพิษข้าวอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ธัญพืชไร้สารพิษต่างๆในราคาที่ ทุกชีวิตอยู่ได้นะ คือ เกษตรกรก็อยู่ได้ นะในขณะเดียวกันก็ผู้บริโภคก็อยู่ได้ ก็เรียกว่าไม่ขาย ไม่ขายถูกเกินไปจนจนเกษตรกรนั้นอยู่ไม่ได้และก็ไม่ขายแพงเกินไปจนผู้บริโภคอยู่ไม่ได้นะ ก็ขายในราคาที่ถูกที่สุดนะเท่าที่เกษตรกรจะอยู่ได้แล้วก็ เท่าที่ผู้บริโภคจะอยู่ได้นะคือ ทุกชีวิตก็อยู่รอดไปด้วยกันนะเป็นบุญกุศลไปด้วยกัน ก็ไม่ให้ใครโหกข่มเหงเราและเราก็ไม่ข่มเหงใคร ไม่ให้ใครข่มเหงเราคือมากดราคาเราจนเราไปไม่รอดอย่างนี้นะจนกสิกรนี่ไปไม่รอดมันก็ไม่ได้เราก็ไม่เอาจะข่มเหงเราจนเราไม่รอดเราก็ไม่เอานะจะให้เราไปข่มเหงใครเราก็ไม่เอาอีกนะจะไปข่มเหง ผู้บริโภคจน ผู้บริโภคลำบากมากเกินไปคือไปขายแพงจนผู้บริโภคลำบากเกินไปเราก็ไม่เอาเหมือนกันนะ คือให้ทุกชีวิตเนี่ย อยู่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันละกันเป็นการเกื้อกูลกันละกันให้อยู่รอดปลอดภัยไปด้วยกันนะ นี่คือหลักการของ เครือข่ายแพทย์วิถีธรรมเรา นะหลักการของ บุญนิยมของพุทธะนะเราก็ทำแบบนี้แหละนะเพื่อให้ทุกชีวิตนั้นอยู่รอดปลอดภัยไปด้วยกัน นะ วันนี้ก็มีทางนี่แหละนะ เกษตร กสิกรทีมผู้บริหารทีมงานนะ กสิกร เกษตรอินทรีย์เลิงนกทานี่นะสหกรณ์เกษตรอินทรีย์เลิงนกทาก็ เดินทางมาหารือกัน ในเรื่องกิจกรรมการงานที่จะทำงานกันต่อไป นะ <coughs> นะ อ่าแล้วก็ที่ประดับอยู่นี่ก็มีปืนนกไส้ชัยยา จากแปลงฉันทะ มันเทศนะจากญาติธรรมอำเภอแม่ออนนะจังหวัดเชียงใหม่นะอ่ะก็เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารของที่นี่และก็ของเครือข่าย นะสมทบกัน นะดีนะเป็นเรื่องที่ ชีวิตเรานี่ ทำในสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ ตอนนี้สิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับชีวิตจริงๆจำเป็นอย่างยิ่งเลยทุก ทุกสถานการณ์นั่นแหละ นะทุกเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดระบาดนี่นี่มันจะเด่นชัดขึ้นมามากเลย อาหารไร้สารพิษ พระพุทธเจ้าตรัสอาหารเป็นหนึ่งในโลกต้องมีอาหารการกิน ชีวิตจึงจะอยู่รอดได้ จะทำให้เราล็อกดาวน์ได้ แล้วเราจะจะอยู่รอดอย่างปลอดภัยแข็งแรง นะสู้โควิดแล้วก็สู้ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้มีเรี่ยวแรงกำลัง นะที่ดีไปทำกิจกรรมการงานที่ดีงามได้ดีก็ต้องมี อาหารไร้สารพิษ อาหารไร้สารพิษนี่แหละกสิกรรมไร้สารพิษนี่แหละ เป็นอาหารที่เป็นหนึ่งในโลกนะ เป็นธาตุอาหารที่ครบที่เราก็ได้พิสูจน์มา ว่าครบ ถูกศีลด้วยนะแล้วก็เป็นธาตุอาหารที่ครบ เราได้พิสูจน์มาอาจารย์พา ทั้งจิตอาสาและผู้เข้าค่ายรวมแล้วกว่า สามแสน ท่าน ซึ่งส่วนใหญ่เจ็บป่วยมาก่อนด้วย นะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็บป่วยมาก่อน พอมาทานพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษทานให้ถูกสมดุลร้อนเย็นด้วยทานแบบชำระกิเลสเป็นด้วย นะ โอ้โหยิ่งดีเลย นะก็ปรากฏว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน นะจากเดิมที่ เจ็บป่วยก็แข็งแรงขึ้นจากเดิมที่สมรรถนะในการทำกิจกรรมการงานไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักก็เพิ่มสมรรถนะขึ้นไป นะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นการพิสูจน์ได้ชัดเจนว่าอาหารไร้สารพิษนี่เป็นคำตอบจริงๆนะเป็นคำตอบของความอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ สามารถแบ่งปันเกื้อกูลผู้อื่นก็เป็นคุณค่าประโยชน์ต่อชีวิตได้ นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่มีค่าที่เราควรจะช่วยกันทำ นะ อาจารย์ยังคิดอยู่เลยเมื่อวานนี้ยังพูดพูดกันอยู่ว่าเออเดี๋ยวอาจารย์มีนโยบายนอกจากเราจะมี พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เป็นวัตถุดิบที่เป็น สดจำหน่ายไปนะสดแห้งอะไรจำหน่ายไปตามเท่าที่เรามีแล้วนี่ นะอาจารย์มีนโยบายให้พัฒนาไปเป็นการแปรรูปเป็นอาหาร นะ จำหน่ายนะโดยใช้ นะพืชไร้สารพิษเป็นหลัก นะเอาเป็นอาหารจะเริ่มต้นจากน้ำพริกพวทหมอเขียวนี่แหละนะ น้ำพริกพวทหมอเขียวนี่แหละนะ จะเริ่มต้นจากน้ำพริกพวทหมอเขียวนะน้ำพริกพวทพวทแพทย์วิถีธรรมนี่แหละนะ น้ำพริกพวทหมอเขียว <laughs> จะเริ่มต้นอันนี้แหละนะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังให้ทางจิตอาสาของเราทางศูนย์ต่างๆทางจิตอาสานี่ไป นะทำสูตรมาประกวดกันนะ ไม่แน่นะวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะมีหลายสูตรมาเลยนะเนี่ยนะเขาว่าจะมานะหรือก่อนวันที่สิบเอ็ดก็จะมีหลายหลายสูตรมาชิมกันโอ้โหอย่าเอาเผ็ดเกินไปนักกันแล้วกันนะ โอ้โหเดี๋ยว ไส้พังเลยนะ <laughs> อ้าวก็ปรุงรสตามสมควรมันจะมีปรุงรสแบบมา น้ำพริกแบบรสจัดรสกลางๆรสไม่จัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอาจจะมีนะอาจจะมีนะ เอื้อไว้เออใครชอบรสจัดๆหน่อยเอาเนี่ยเนี่ยใครชอบเผ็ดๆหน่อยใครชอบกลางๆเอาประมาณนี้ใครชอบไม่เผ็ดนักเอาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อาจจะมีทำสามรูปแบบ แล้วก็ไปทำน้ำพริกหลากหลายจริงๆก็หลากหลายนะใช้วัตถุดิบไร้สารพิษเป็นหลักนะใช้วัตถุดิบวัตถุดิบไร้สารพิษเป็นหลัก นะคือพยายามใช้ให้ได้มากถ้าจำเป็นจริงๆก็ไปซื้อเขาเหมือนกันอย่างอื่นๆถ้าแต่ว่าเราพยายามเอาไร้สารพิษนี่ให้มากในช่วงแรกมันวัสดุมันอาจจะยังไม่พร้อมไม่พอก็ให้ใช้ไร้สารพิษเป็นหลัก จากนั้นก็อ้าวนะค่อยๆพัฒนาตรงไหนที่ไม่พอค่อยๆปลูกขึ้นไปค่อยๆหาเครือข่ายขึ้นไปเรื่อยๆให้ได้ไร้สารพิษให้ได้สมบูรณ์ที่สุดนะอย่างนี้เป็นต้นนะให้ใช้ไร้สารพิษเป็นหลักไปซื้อคนอื่นๆอะไรๆเขาที่มันอาจจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยบ้างนี่อันนี้ก็นะอันนั้นจำเป็นจริงๆค่อยค่อยค่อยไปซื้อมาเสริม ในช่วงแรกที่มันยัง นะฮะวัสดุอาจจะยังไม่ครบนะจากนั้นก็พยายามปลูกปลูกปลูกขึ้นไปให้มันครบแล้วก็ทำน้ำพริกนี่แหละน้ำพริกสุขภาพนะทำน้ำพริกสุขภาพจะเป็นพริกเผาพริกอะไรแล้วแต่เนาะมันก็มีพริกเผาพริกหนุ่มพริกอะไรก็แล้วแต่เนาะ นะน้ำพริกสูตรนั้นสูตรนี้ นะมันก็จะมีหลายสูตรแล้วก็ทำทำกันไปโดยใช้วัสดุ ตามฤดูกาลเป็นหลักนะ วัสดุตามฤดูกาลเป็นหลัก แล้วก็ใช้วัสดุไร้สารพิษเป็นหลักนะ เนี่ยให้พี่น้อง ศูนย์ต่างๆของเราหรือจิตอาสาของเรา นะทำขึ้นมานะแล้วก็เดี๋ยวทาง นะแพทย์วิถีธรรมเราจะจัดจำหน่ายนะทาง นี่แหละนะ ตลาดวิถีธรรมเราก็จัดจำหน่ายเลยแล้วส่งขายทั่วประเทศเพิ่อโอ้โหในอนาคตส่งขายต่างประเทศนะ <laughs> ทำน้ำพริกขายทำน้ำพริกขายเรา น้ำพริกมังสวิรัตินะ ปราศจาก การเบียดเบียนสัตว์นะเป็นน้ำพริกสุขภาพเพื่อสุขภาพกายใจโดยเฉพาะ นะ ทำไมอาจารย์ถึง นะทำไมถึงส่งเสริมเรื่องน้ำพริกนะเพราะว่า คนไทยเราถนัดที่จะทานน้ำพริกกัน เป็นส่วนใหญ่ ถนัดนะคือมีความคุ้นเคยกับน้ำพริกแล้วน้ำพริกนี่ทานกับผักสดผักลวกทานพร้อมข้าวใช่ไหมกับผักสดผักลวกอะไรอะไรก็เออทำให้ทานอาหารได้ดีนะเจริญอาหารได้ดี เลยก็เป็นธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตนะ ถ้าเราทานพอเหมาะพอดีเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรา นะก็อย่าให้มันรสจัดเกินไปนะทานรสจัดมากๆมันก็เป็นโทษทานรสพอเหมาะพอดีรสกลมกล่อมรสพอเหมาะพอดีนี่ก็เป็นประโยชน์ มันทำให้เราทานอาหาร ได้ดีนะทานข้าวทานผักต่างๆผักสดผักลวกต่างๆนะมันทำให้ ทานกับอาหารต่างๆทานกับอะไรก็ได้นะน้ำพริกนะทานกับอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะ <coughs> ก็เลยคิดว่าเออถ้าผู้ใดต้องการบำเพ็ญศีลด้วยนะศีลก็จะได้บริสุทธิ์จะได้ไม่ต้องฆ่าสัตว์ไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์นะเป็นน้ำพริกมังสวิรัติหรือว่าเจอย่างนี้เป็นต้นนะทำแบบ มังด้วยแบบเจด้วยทำแบบมังแบบเจ นะท่านที่ถือศีลกินเจไปก็เอาได้แบบถือศีลกินเจท่านถือศีลกินมังก็ เป็นแบบมังไป แบบกินเจเนี่ยก็จะไม่มีกระเทียมจะไม่มีอะไรของหอมอะไรห้าอย่างนะของฉุนไม่ใช่ของหอม เขาว่าของฉุนห้าอย่างนะก็ไล่ไปนะมีอะไรก็ว่าไปนะคนกินเจท่านก็จะไม่ทาน ของฉุนห้าอย่างเนาะมันมีอะไรก็เอาไปศึกษาดูก็แล้วกันจำได้แต่กระเทียม นะ <laughs> ใครรู้ไหมมีอะไร นะก็ไปศึกษาเอาเพิ่มก็แล้วกันนะส่วนมังเนี่ยหรือว่ามังสวิรัติเนี่ยไม่มีสัตว์อย่างเดียวใช้ได้เลยนะนอกนั้นใส่ได้หมดนะ นะก็เอาตามนั้นอย่างอาจารย์นี่เป็นมังนะ ไม่มีเนื้อสัตว์นี่พอเลยอย่างอื่นก็นะใส่ใส่ได้หมดเลยอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะมีสูตรเจสูตรมังนะว่าไปนะเอื้อนะเอื้อ เผื่อว่าพี่น้องนะที่ ต้องการน้ำพริกใช่ไหมจะได้เอาไปทานกับน้ำพริกนะพวท นะ น้ำพริกพวทหมอเขียวนะทำสูตรต่างๆโอ้คงจะมีน้ำพริกหลากหลาย นะส่งขายกันนะส่งขายกันทั่วประเทศ ตอนนี้อย่าเพิ่งสั่งมานะอย่าเพิ่งสั่งมานะโฆษณาไปเนี่ยโอ้สั่งซื้อที่ไหนที่ไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ ยังยังยังกำลังพัฒนาอยู่ <laughs> กำลัง นะจริงๆพวกเรามีฝีมืออาจารย์เคยชิมหลายทีอยู่พวกเราก็ทำสูตรนั้นสูตรนี้มาอยู่นะ พวกเรามีฝีมืออยู่แต่ตอนนี้เอามาประกวดกันก่อน อ่าเดี๋ยวสำเร็จเมื่อไหร่จะประกาศบอกนะสำเร็จเมื่อไหร่จะประกาศบอกนะอ้าวสั่งซื้อมาได้นะที่ตรงนั้นตรงนี้ตลาดวิถีธรรมนั่นแหละนะติดตามกันไปนะไม่แน่รออีกไม่กี่วันนี่แหละอาจารย์ว่าจะได้ออกไม่กี่วันนี่แหละนะ ใช่ไหม ฮะ อ๋อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี่ว่างั้นออกตลาดกระปุกแรกว่างั้นนะ <laughs> เอาเตรียมตัวเตรียมตัวสั่งซื้อน้ำพริกมันต้องมีนะมันต้องทำได้นะอย่างน้อยวันที่สิบเอ็ดนี่เนาะเอาพัฒนาไปสิบเอ็ดวันเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่สอง อ่าอีกสิบวัน <coughs> อีกเก้าวันนะอีกเก้าวันเก้าวันนะเก้าวันพัฒนาน้ำพริกเก้าวัน นะมันต้องได้แล้วนะเอามาชิมกันก่อนช่วงนี้นะ นะทำแล้วก็มาชิมดูนะเอาเลยใครมีสูตรเด็ด แต่ของเราไม่ใส่ผงชูรสนะไม่เอานะ นะไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดนะไม่เอานะ ของเราต้องไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูด นอกนั้นจะปรุงแบบไหนก็ปรุงไปนะจะปรุงแบบไหนก็ปรุงไปไม่ใส่ผงชูรสนะ เนี่ยไม่ใส่สารกันบูดนะของเราไม่เอาเงี้ยนะไม่มีเนื้อสัตว์เอาเป็นว่าไม่มีเนื้อสัตว์นะ ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดนะของเรานอกนั้นทำได้หมดนะ แล้วก็ <coughs> ไม่ใส่ เจปลอมที่มันเป็นอะไรล่ะนะปลอมๆนะไก่ปลอมเป็ดปลอมอะไรปลอมมันนะ ลูกชิ้นปลอมอะไรปลอมไงไม่เอานะรสอย่างนั้นนะปลาปลอมอะไรเงี้ยไม่เอานะอันนั้นมันมันมี สารเคมีเยอะเราไม่เอานะปรุงงั้นไม่เอาอนุญาตโปรตีนเกษตรได้นะถ้าใช้โปรตีนเกษตรก็ได้ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ อนุญาตนะใช้โปรตีนเกษตรได้แต่ว่าไอ้ประเภทเจปลอมแบบแบบไอ้ไอ้ปลาบ้างกุ้งบ้างอะไรบ้างของเขาอะนะ โอ้อันนั้นอันนั้นไม่เอานะมันเคมีเยอะนะผงชูรสก็ไม่เอานะสารกันบูดก็ไม่เอา อาจจะใส่เกลือจะใส่ซีอิ๊วเต้าเจี้ยวกะปิน้ำปลาปลาร้าเจไม่มีปัญหาใครจะใส่อะไรใส่ได้นะเกลือนะซีอิ๊วเต้าเจี้ยวกะปิน้ำปลาปลาร้าเจอะไรต่างๆนะ นะใครจะใส่ผงนัวแบบ แบบธรรมชาตินะ ผงนัวชัยยาอะไรเงี้ยนะอะไรต่างๆมันมีนะเขาทำนะ เหมือน ผงนัวน่ะ ไม่รู้จะเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะ ก็ผงนัวเนาะ มันมีส่วนประกอบผงนัวนะมันมีหลายอย่างอยู่ ใช้ยาบ้างโกศลบ้างอะไรบ้างนะที่เขามารวมรวมรวมกันเขามีนะเขามีสูตรของเขาเดี๋ยวต่อไปเราจะทำผงนัวขายเหมือนกัน มีก็มีสูตรของเขาอยู่นะพวกเรานี่ทำสาหร่ายชัยยาสาหร่ายอะไรนะ สาหร่ายฟักทองสาหร่ายนู่นสาหร่ายนี่เนี่ยสาหร่ายใบฟักทองสาหร่ายอะไรอะไรต่างๆนี่นะทำเป็นนี่เดี๋ยวเอามาบดเป็นผงนัวเลยนะทำสาหร่ายเดี๋ยวนี้มีตู้อบแล้ว เดี๋ยวมาทำเป็นผงนัวจำหน่ายนะทำผงนัวได้นะจำหน่ายนะอ่าทำผงนัวได้จำหน่าย อ่า นะนี่ผงชูรสไม่ใช่ผงชูรสหรอกผงนัวนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ผงชูรสแบบโซเดียมโมโนกลูตาเมตอันนั้นไม่ใช่นะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตอะไรอย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่พิษอย่างนั้นธรรมชาติธรรมชาติผงนัวธรรมชาติเลย อ่าผงปรุงรสนี่แหละนะผงปรุงรสธรรมชาติเนี่ยนะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรผงปรุงรสธรรมชาตินี่แหละ อ่า อ่า ผงปรุงรสนี่ธรรมชาตินี่ทำจากพืชนี่ทำจากพืชที่มีในพื้นถิ่นนี่แหละ นะมี ฮะ อ่า seasoning อ่ะ ฮะ seasoning อ่าเอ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 าก็ไปเปิดเอาอาจารย์ก็ไม่เก่งเท่าไหร่ นะ <laughs> ก็นั่นแหละเอาผงปรุงรส ที่เป็นธรรมชาติไม่ใช่เป็นเคมีนะ เอามาเอาผงผงปรุงรสนี่ไป นี่ใบชัยยาเนี่ยเขาทำได้ มีใบชัยยาเนี่ยมีใบ ใบฟักทองเนี่ยก็ทำได้มีใบโกศลเนี่ยนะมีใบหม่อนเนี่ยนะเขาจะมีหลายๆใบมาทำนะที่มันรสชาติดีๆมารวมกันแล้วทำให้รสชาติดีอ่ะนะอืม เนี่ยเดี๋ยวทำมันนี่จำหน่ายกันนะเดี๋ยวภายในวันที่สิบเอ็ดนี่อย่างน้อยต้องได้น้ำพริกนะแล้วก็ได้ ผงนัวเด้อนะได้น้ำพริกได้ผงนัวเอาไปศึกษาดู
สอบเขาไม่ได้ให้
นะ อาจารย์ตั้งใจเหมือนกันในภูผาเนี่ยจะทำผงนัวทำน้ำพริกขายเหมือนกันนะที่ภูผานะน้ำพริกนี่เอาที่มันมีในภูผานี่นะตะไคร้ก็กำลังปลูกขึ้นไปเยอะเลยนะตะไคร้เนี่ยน้ำพริกตะไคร้อะไรเงี้ยนะอืม นะตะไคร้ก็กำลังปลูกไปเยอะเดี๋ยวปลูกพริกขึ้นไปอีกนะพริกก็เกิดขึ้นดีนะที่นี่ตะไคร้ก็เกิดดีงามเชียวพริกก็เกิดดีนะที่นี่นะพริกเดียวโหเกิดดีเชียวนะที่นี่พริกก็เกิดดีตะไคร้ก็เกิดดี เดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างนะเดี๋ยวปลูกขึ้นไป ทำน้ำพริกเอ่อโอ้โหอะไรแบบมะมะมะเขือพวงเนี่ยก็ที่นี่ก็เพียบเลยเหมือนกันนะโอ้มะเขือพวงก็เยอะเยอะที่นี่นะน้ำพริกมะเขือพวงน้ำพริกไอ้มะเดื่ออะไรเงี้ยนะโอ้โห น้ำพริกลูกละพันนะ มะเดื่อลูกละพันอะไรต่างๆมีที่นี่มี อะไรอะไรที่จะทำน้ำพริกได้เยอะเผลอๆโอ้โห น้ำพริกกล้วยนวลนะหยวกกล้วยนวลอะไร โอ้มันจะมีทำได้หลายอย่างอาจารย์ว่างั้นนะ ค่อยๆคิดไปทำไป เป็นไปได้ที่พวกเราจะทำเพราะตอนนี้เรามีโรงอบด้วย เออมะเขืออะไรเนี่ยนะอะไรของเราเนี่ยมะเขือเนี่ยนะมาทำเป็นแบบแห้งๆหน่อยใช่ไหมเวลานั้นนะเป็นน้ำพริกไม่รู้มันจะมีแบบเปียกแบบแห้งอะไรก็ไม่รู้แหละ แปรรูปได้อาจารย์เชื่อว่าพวกเราทำได้นะพวกเราทำได้ นะทำเป็นน้ำพริกแบบแห้งน้ำพริกแบบเปียกเนาะมีแห้งมีเปียกไปเอาไปคิดกันก็แล้วกันโอ้ทำได้เชื่อสิอาจารย์มั่นใจว่าทำได้ <coughs> นะ เครือข่ายเราก็มีหัวหอมไร้สารพิษด้วยมีอะไรต่างๆนานานะ มีกระเทียมมีหัวหอมไร้สารพิษตรงนั้นตรงนี้ก็อ้าวอาศัยเครือข่ายเรา นะครับบางจุดก็มีเห็ดด้วยนะเห็ดไร้สารพิษด้วยของเราโอ้ นะหน้าจุดนั้นจุดนี้เอาลองคิดดูว่ามันจะมีสูตรไหนสูตรไหนบ้างนะ อ่าแม่ครัวไปช่วยกันคิดกันนะตามจำหน่ายราคาถูกเลยนะส่งขายทั่วประเทศ นะกระปุกแรกออกหนึ่งไม่ใช่สิบเอ็ดมิถุนายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะเขียนไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะ นะตะลุยเรื่องน้ำพริกไปก่อนเรื่องอาหารเราอย่างอื่นก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะมีอะไรที่จะแปรรูปได้ นะพืชไร้สารพิษเราบางจังหวะนะมีกล้วยเยอะๆเราก็ตากเลยนะตากแล้วก็แจกกันบ้างขายกันบ้างก็ได้แต่มันก็จะมีเป็นคราวๆนะ มีกล้วยตากนะกล้วยไร้สารพิษนะพวท นะก็จะมีกล้วยตากเป็นคราวๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอ่าเราก็ประกาศที่ช่วงนี้มีกล้วยตากจำนวนเท่านี้เท่านี้นะท่านใดสนใจซื้อบ้างหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยนะ หมดแล้วก็ไม่มี เพราะเราไม่ได้ไปเอาไอ้ที่มีพิษต่างๆมาอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นมีอะไรเราก็จะแปรรูปแล้วก็ขายทางออนไลน์นี่แหละนะส่งสื่อสารออกไปแปรรูปออกไปขายออกไป นะให้ผู้คนได้ทาน อาหารไร้สารพิษ พืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษนี่นะตอนนี้จะเริ่มแปรรูปแล้ว ส่งข่าวคราวถึงพี่น้องเราทั่วประเทศนะทั้งแต่ละศูนย์ด้วยพี่น้องจิตอาสาที่อยู่ทางบ้านด้วยนะท่านใดจะแปรรูปอาหารมาขายก็เตรียมตัวได้เลยนะทำให้มันสะอาดปลอดภัยนะให้สะอาดปลอดภัย นะมีคุณค่านะสะอาดปลอดภัยมีคุณค่าใช้ได้นะเอาแบบนั้นเลยนะส่งขายรสชาติดีนะสะอาดปลอดภัยมีคุณค่ารสชาติดีนะ นะไปเกื้อกูลคนในสังคมเพราะตอนนี้นี่โอ้หลายท่านก็ต้องการดูแลสุขภาพให้ดีด้วยใช่ไหมต้องการปฏิบัติศีลให้ดีด้วยนี่โอ้ได้สองอย่างเลยได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งศีล นะเป็นบุญกุศลต่อชีวิตนะ อ้าวของเราเริ่มต้นจากน้ำพริกนี่แหละนะโฆษณาไปก่อนไม่มีของขายหรอกตอนนี้นะนะโฆษณาไปก็ไม่มีของขายเขาไม่ทำกันหรอกนะโฆษณาโดยไม่มีของขายเลยนะเออใครเขาจะไปทำกันนะ มีพวทนี่แหละทำนะ โฆษณาโดยไม่มีของขาย <laughs> นะแต่มันจะมีมันจะมีในอนาคตนะเชื่อว่าภายในเก้าวันนี้จะมี อาจารย์พูดเพราะว่ามันเป็นไปได้ไงเป็นไปได้นะจะมีคิดว่าได้ไหมจะมีไหม อ่าต้องมีเนาะมันจะเป็นไปได้อยู่ มีน้ำพริกมีผงนัวขายนะ อ่าเราจะทำแบบเจกับแบบมังนะ อ่าน้ำพริกเจน้ำพริกมัง ถ้าเจเนี่ยก็ท่านก็จะไม่ทานเนื้อสัตว์นะทางเจเนี่ยก็จะไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วก็ไม่ ทานผักที่มีกลิ่นฉุนกลิ่นแรงห้าอย่าง มีกระเทียมหัวหอม อ่าหอมใหญ่หอมแดงต้นหอมว่างั้น กระเทียมโทนจีนกุ้ยช่ายใบยาสูบว่างั้นนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทาง เจนะท่านก็อ้าวมี ข้อห้ามของทางเจที่จะไม่ทานห้าอย่างนี้นะส่วนมังสวิรัติเนี่ยโอ้โหทานได้หมดที่เป็นพืชนะพืชที่ไม่เบื่อนี่ใช้ได้หมดนะ พืชที่ไม่เป็นพิษนะไม่เบื่อนะใช้ได้หมดนั่นแหละนะ มังสวิรัตินี่ไม่ทานเนื้อสัตว์ ไม่ทานเนื้อสัตว์ นะแล้วก็ ทานพืชได้ทุกอย่างที่ ไม่เป็นพิษที่ไม่เบื่อนะก็ทานได้หมด <coughs> นะ โอเค เราก็ทานทำทั้งสูตรมังสูตรเจนั่นแหละนะเอื้อพี่น้องเรานะถ้าทำได้ อ่าเอาละ
สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตา ปีกบางๆสดสวยสูงค่า